하십니까?
สวัสดีสมาชิกครอบครัวที่รักทุกคน
오늘도 어, 지난번에 이어서
วันนี้ก็เป็นเนื้อหา บทที่สามเกี่ยวกับชีวิตบนโลกและ
지상생활과 영계에 대한 내용에 대해서
โลกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว
말씀을 드리겠는데요.
ก่อนอื่นผมจะอ่านคำพูดของคุณพ่อที่แท้จริงก่อนครับ
세 번째 강좌가, 강좌가 되겠습니다. 먼저 문총재님의 말씀을 봉독하도록 하겠습니다.
คำทักทายแรกต่อพระเจ้าหลังจากเข้าไป
영계에 입성하여 하나님 앞에 하는 첫 인사.
สู่โลกฝ่ายวิญญาณ เวลาไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณ ต้องแต่งงานและสวมชุดแต่งงาน
하늘나라 가는 데 있어서 결혼식하고 예복을 입고 들어가서는
และทำความเคารพด้วยความรักต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
하나님 앞에
มันคือความรักของ
사랑의 인사를 합니다.
คู่สามีภรรยา ต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
하나님 앞에서 부부가 사랑하는 것입니다.
ณ ที่นั่น เมื่อคุณรักกัน
거기에서 사랑하면 하나님 자신이 기쁨과 동시에 종적인 입장에서 품어가지고
พ ระเจ้าเองก็จะโอบกอดคุณด้วยความปิติยินดี จากแนวดิ่ง และแนวราบก็ไม่เพียง
개인적인 부분만이 아니라 우주 전체의 감정이 들어와서
แค่คู่สามีภรรยาเท่านั้นแต่อารมณ์ความรู้สึกของเอกภพทั้งหมด ก็จะเข้ามา
취하게 하는 것입니다.
ร่วมหลงไหลเพลิดเพลินด้วย
상상할 수 없는
มันเสมือนกับการเข้าไปสู่โลก
요지경 같은 세계에 들어간다는 것입니다.
แห่ง กล่องเอ่อสลับลาย ที่ไม่อาจจะจินตนาการได้
사랑하게 되면 보이지 않는 두 홀에 계신
เมื่อคุณอยู่ในห้วงความรัก
부부의 사랑의 힘이 와서
พลังจากสองสาย นั่นคือพลังของความรักของสามีภรรยาสองคน
전부 하나 되어 빛의 세계에 동화될 수 있는
ที่มองไม่เห็นเข้ามา
놀라운
รวมเป็นหนึ่งกันโดยสิ้นเชิง
일이 벌어집니다.
ก็จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณสามารถล้อมรวมเข้ากันกับโลกแห่งแสงสว่าง
참사랑이 없으면 그런 생활이 될 수 없습니다.
ได้
사랑하는 식구 여러분, 정말
สมาชิกที่รักทุกคน
너무너무나도 정말 엄청난 말씀 아니겠습니까?
สามีภรรยาหลังจากตายและไปสู่สวรรค์ สิ่งแรกที่ต้องแต่งงาน
죽고 나서
และสวมชุดแต่งงานแสดงความเคารพทักทายต่อเบื้องหน้า
누구나 다 천국에, 죽고 나서 천국에 들어가게 되는 부분은
พระเจ้า จากนั้นสามีภรรยาก็จะแบ่งปันความ
어떤 일이 벌어지느냐 하면은
รักต่อกัน
먼저 하나님 앞에서 결혼식을 올린대요.
ต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
영계 중심한 결혼식이겠죠. 하나님 앞에 결혼식을 올리고
แม้ว่า ร่างกายเปลือยเปล่า
예복을 입고
สองสามีภรรยาก็จะแบ่ง
인사를 하나님 앞에 올린다고 합니다.
ปันความรัก ทางเพศต่อกันอย่างไม่เขินอาย
그리고 하나님 앞에서 부부가
สามีภรรยาที่บรรลุถึงความสมบูรณ์
사랑을 나눕니다.
เมื่อไปสู่สวรรค์
실오라기 하나 걸치지 않고
การทักทายครั้งแรกต่อพระเจ้าก็คือการแบ่งปัน
두 부부가 아무런 부끄러움 없이
ความรักซึ่งกันและกันนั่นเอง
성적인 사랑을 나누게 된다고 합니다. 이렇게 완성한 부부가 천국에 들어가면
ในโลกฝ่ายวิญญาณนั้น
하나님께 하는 첫 인사가
ทุกอย่างถูกเตรียมไว้พร้อมหมด แล้ว
하나님 앞에서 이렇게 사랑을 나눈다고 하는 것입니다.
เป็นสถานที่
여러분, 영계는 없는 것이 없습니다.
ที่เครื่องนุ่งห่ม อาหาร
모든 것이 준비가 되어 있습니다.
ที่อยู่อาศัยพร้อมแล้ว สิ่งที่เราต้องการทั้งหมด
의식주가 완전히 해결되는 것입니다.
ไม่ว่าอะไรก็ สามารถกินได้ สวมใส่ได้ ครอบครองได้
자기가 원하는 것은 무엇이든지 먹을 수 있고 입을 수 있고
เอาแหละ ทุกคนครับ เมื่อไปสวรรค์แล้ว
취할 수 있습니다.
อาหารเครื่องนุ่งห่ม
자, 그렇다면
ที่อยู่อาศัย ทุกอย่างที่เราต้องการ
여러분 천국에 가서 자기가 원하는 의식주가 다
มีพร้อมหมดแล้ว แล้วทุกสิ่งที่เราปรารถนาก็สามารถครอบ
해결되고
ครองได้
자기가 원하는 것을 다 가질 수 있다고 한다면
ดังนั้น แล้ว เวลาที่เหลือเราจะทำอะไรครับ
그러면 남은 시간 무엇을 하겠습니까?
ไม่ใช่แค่หนึ่งวันไม่ใช่แค่หนึ่งปี
일단 영계 가면
แต่เวลาเป็นหลายร้อยหลายพันปี
하루가 간 게 아니고 일 년도 아니고
เราจะทำสิ่งใดกัน
수십 년, 수백 년의 세월을
สิ่งที่มีความ สุขที่สุดในบรรดาความสุข ของมนุษย์คืออะไรครับ
무엇을 하면서 지나갔습니까?
ในบรรดาความสุขนั้น สิ่งที่กระตุ้นปลุกเร้ามากที่สุดคืออะไร
인간의 행복 중에 가장 큰 행복이 무엇일까요? 행복 중에서도 가장 자극적인 것이 무엇이라고 생각합니까, 여러분? 그것은 부부가
สิ่งนั้นก็คือความรักที่มีต่อกันของสามี
서로 사랑을 나누는 일입니다.
ภรรยานั่นเอง ความรักของสามีภรรยาเป็นสิ่งที่กระตุ้นปลุกเร้ามากที่สุด
부부의 사랑이
จงอย่าลืมว่าเมื่อทันทีที่ครอบครัวรับพรไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณ
자극적인 것입니다. 축복받은 가정이 영계에 입성하자마자
การทักทาย แรกต่อเบื้องหน้าพระเจ้าก็คือการมีเพศสัมพันธ์กันระหว่าง
하늘 앞에 하는 첫 인사가 부부가
สามีภรรยานั่นเอง
성적으로 서로 사랑하는 것이라는 것을 잊지 마시기 바랍니다.
คุณพ่อที่แท้จริงกล่าว ว่า
영계에서 하나님 앞에서 하는 부부의 생활은
ใน โลกฝ่ายวิญญาณการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างสามี
전혀 부끄럽지 않다고 정아버지께서는 말씀하셨습니다.
ภรรยาต่อเบื้องหน้าพระเจ้านั้นไม่มีความรู้สึกเขินอายเลย การที่มี ความรู้สึกเขินอายต่อ
성생활하는 것이 부끄럽다고 느끼는 것은
การมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากการตกสู่บาป
인간이 타락함으로 말미암아 온 결과인 것입니다.
การที่พ่อแม่รักลูก พี่น้องรักซึ่งกันและกัน
부모가 자식을 사랑하고
ลูกรักพ่อแม่ ไม่ว่าใครเห็นสิ่งนี้
형제자매가 서로 사랑하고
เปิดเผยต่อสาธารณะก็เป็นสิ่งที่สวยงาม
자녀가 부모를 사랑하는 것은 누구나 보고 그것이 공개되면 공개될수록 공개,
และต่างก็ยกยอสรรเสริญ
공개되면 공개될수록 아름답지 않습니까?
แต่ทำไมการมีเพศสัมพันธ์ของชายหญิง
서로가 칭송하지 않습니까?
จึงคิดว่าเป็นเรื่องน่าอาย
그 부모는 정말 자식을 너무너무 사랑해.
นั่นเป็น เพราะมนุษย์ตกสู่บาป ด้วยเรื่องทางเพศ
그 사랑이 알려지면 알려질수록
จึงทำให้มนุษย์เขินอายต่ออวัยวะเพศ
공개되면 공개될수록 서로가 찬양하지 않습니까?
ในโลกเริ่มแรกการมีเพศสัมพันธ์
아, 그 형은 그 동생을 너무너무 사랑해.
ระหว่างสามีภรรยานั้น
그 자매는 부모 앞에 정말 효성을 다해.
แม้จะ เปิดเผยต่อสาธารณะก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ อย่างใด
그런 것이 공개가 되면 공개가 될 수 있도록 공개가,
ทุกท่านโปรดจดจำไว้ว่า
공개가 되면 될수록
จดจำไว้เป็นอย่างดีว่า
서로 칭송하지 않습니까?
การแบ่งปันความรัก
자, 그런데 왜
นั้น ถือเป็นเรื่องสาธารณะ
남녀의 성생활을 부끄럽게 생각할까요? 그것은 인간이 성적으로 타락해서 인간의 성의 기관이 부끄럽게 되었기 때문에 그렇습니다. 본연의 세계에서의 부부간의 성적인 생활은 사실 공개가 되어도 전혀 부끄러운 것이 아니다라고 문총재님께서는 말씀하십니다.
การแบ่งปันความรัก
여러분, 이 사랑을 나누는 일은요,
ร่วมกับพระเจ้านั้น ไม่ว่าจะเป็นความรัก เช่นใดก็เป็นเรื่องสาธารณะ
사적인 것이 없습니다. 사랑 그 자체가 공적인 것임을 명심하시기 바랍니다.
แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นความรักระหว่างสามี
사랑이 공적이다라는 말 처음 들어보시지 않습니까?
ภรรยา
부모가 자식을 사랑하는 건 공적입니다.
ต้อง บรรลุถึงเงื่อนไขที่ว่าต้องเป็นความรัก
형제가
ที่บริสุทธิ์สมบูรณ์
형제를 사랑하는 건 공적인 겁니다.
ระหว่างชายหนึ่งคนกับหญิง
자녀가 부모를 사랑하는 거 공적인 겁니다.
หนึ่งคน โดยมีศูนย์กลางที่พระเจ้า
그러니까 공개가 되어도 떳떳합니다.
ไม่อนุญาตให้มีบุคคลที่สาม
아름답습니다. 부부 사랑도 공적인 것입니다.
하나님과 더불어 나누는 사랑은
ความรัก
그 어떤 사랑보다
นั้นถือเป็นเรื่องสาธารณะอันนี้
궁극적인 사랑이라는 것을 잊어서는 안 되겠습니다.
เป็น คำ ที่เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมครับ
그런데 부부 사랑에는 단 한 가지, 단 한 가지 조건이 있습니다. 부부의 사랑이라도 하나님을 중심한 일남일녀의 절대적인 순결의 사랑이어야 합니다. 제삼자의 사랑을 허락하지 않는, 않는 조건이 성립되어야 하는 것입니다.
โลกฝ่ายวิญญาณ
다음 내용입니다.
เป็นโลกที่ไม่ว่าจะเป็นคนเก่ง
영계는 직감의 세계이다.
มีสติปัญญาดีเลิศเพียงใด
영계는 제 아무리 잘나고 제 아무리 훌륭한 지식인이라 하더라도
สติปัญญาความรู้ที่เขามีอยู่นั้นสามารถเอาชนะได้ภายใน เวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียว
그가 갖고 있는 지식을 일주일 이내에 누구나 알 수 있는 직감의 세계입니다.
ด้วยสัญชาตญาณ ที่นั่น สามารถรับรู้ เข้าใจโลก
마음의 빛을 통해 가지고 보기 때문에 거기에 관련되어 있는
แห่งความสัมพันธ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องได้โดยอัตโนมัติ
인연의 세계는
โดยการมองผ่านแสง สว่างแห่งหัวใจ
자동적으로 이해가 되는 것입니다.
นั่นเป็นเพราะว่า
그것은 심정을 통해서 보면
เมื่อมองผ่านหัวใจแล้ว
나와 상대적 관계, 주체적 관계를 갖기 때문에 그렇습니다.
ฉันนั้นมีความสัมพันธ์แบบ กรรม หรือแบบ
야, 이건 놀라운 말씀 아닙니까?
หรือความสัมพันธ์ แบบประธานอยู่นั่นเอง
영계는 직감의 세계다. 영계는
เนื่องจากโลกฝ่ายวิญญาณเป็นโลกแห่งสัญชาตญาณ
영적인 감흥의 훈련을 지상에서 해야 된다고 하는 것입니다.
ดังนั้นเราต้องฝึกฝน การรับรู้ทางฝ่ายวิญญาณบน
이 지적이라는 것은
โลกนี้
영계 가면 단 일주일 안에 모든 것을 터득할 수 있다고 합니다. 여러분, 우리가 석사학위를 받는다든지 박사학위를 받는다든지 어떤 사람은 일생을 놓고 어, 공부하지 않습니까?
เวลาที่ เราได้รับ ปริญญาเอก หรือปริญญา โทเพราะนั้นเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เป็นเวลาหลายปีใช่ไหม
그런데 영계 가면 자기가 지상에서 박사학위를 받았던 거, 석사학위를 받았던 거,
แต่ว่าเมื่อเรา ไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณ
그런 것을 일주일 안에 집중하면 다 터득할 수 있다는 겁니다.
ถ้าเราต้องการ มีเอ่อต้องการเรียนรู้ในสิ่งนี้เพียง
그러나 이 정의 세계, 심정의 세계는
แค่ อัดสัปดาห์เดียว เราก็สามารถที่จะรับรู้และเรียนรู้สิ่งเหล่า
체험이나 경험이 아니면 느낄 수 없는 세계라고 하는 것입니다.
นี้ได้โดยอัตโนมัติ
내가 자식을 낳아보지 않으면
แต่เนื่องจากในโลกฝ่ายวิญญาณเป็นโลกแห่งสัญชาตญาณ
부모의 심정을 모르는 것과 같습니다.
ดังนั้นเราต้องฝึกฝนการรับรู้ทางฝ่ายวิญญาณบน
우리의 마음이 지적인 분야, 정적인 분야, 의적인 분야로 되어 있는데 이 지적인 분야와 의적인 분야는
โลกนี้ สิ่งที่เป็นความรู้ทางสติปัญญาเมื่อไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณ เราสามารถเรียนรู้
심정세계를 완성시키기 위해서 존재하는 것입니다.
อย่างแตกฉานได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นโลกแห่งหัวใจ
그러므로 영계라고 하는 것은 어떤 세계냐면
ซึ่งเป็นโลกแห่งจิตใจนั้น เป็นโลกที่เราไม่สามารถจะรู้สึกถึงได้หากไม่เคยมีประสบการณ์ความรู้สึกมาก่อน
물론 지와 의도 중요하지만 지와 의는 심정세계를 이렇게 보충해 줍니다.
ดังนั้น บนโลกนี้เราต้องฝึกอบรมทางจิตใจยิ่งมากกว่าการศึกษาเล่า
그래서 영계는 심정 중심의
เรียนทางโลก
세계라고 하는 겁니다.
หาก
위하지 않을래야 위하지 않을 수 없고
ถาม ว่า ทำอย่างไรฉันจึงจะกลายเป็นบุคคลแห่งหัวใจเป็นบุคคลแห่งความชอบธรรมได้
사랑하지 않을래야 사랑하지 않을 수 없고
ก็ต้องฝึกฝนอบรมมากๆนั่นเอง
상대방을 위해서 기꺼이 희생할 수 있고
ดังนั้นความสมบูรณ์ของมนุษย์
투입하고 잊어버릴 수 있는 그런 세계.
ก็คือ ความสมบูรณ์แห่งหัวใจ
그런 세계가
คือความสมบูรณ์แห่งความรักนั่นเอง
바로 심정세계라고 하는 것입니다.
เราต้องฝึกฝนการยกระดับหัวใจและความรักให้สูงส่งมากๆบนโลกนี้
따라서 지상에서 공부보다도 우리가 더 중점을 둬야 되는 것은 심정의 훈련을 많이 해야 됩니다. 그러면 어떻게 하면 내가 심정의 사람이 되느냐,
ถ้าอย่างนั้น เราจะทำให้ระดับความ รักสูงขึ้นได้อย่างไร
정의 사람이 되느냐 하는, 하느냐 하는 것입니다.
การขจัดธรรมชาติที่ตกสู่บาปของเรา
이것은 훈련을 해야 되잖아요. 그래서
การยกระดับความรักของเรา
인간은, 인간의 완성은 뭐라고 합니까?
ก็คือการรักศัตรู
심정의 완성이고 사랑의 완성이라고 하지 않습니까?
ถ้าหากไม่รักศัตรูห
지상에서 심정의 수준
รือไม่เข้าหาคนไม่ชอบ
그리고 사랑의 수준을 높이는 훈련을
ไม่ทำงานที่ไม่ชอบแล้ว ก็จะไม่มีหนทาง
많이 해야 된다고 하는 거죠.
<coughs> ที่จะขจัดธรรมชาติที่ตกสู่บาปได้
그러면 심정의 수준, 심정의 레벨을 높이는 데 있어서
ในครอบครัว ของยาโคบ
가장 중요한 훈련을 어디서 해야 되냐면
นางลาเชล
다른 곳이 아니라 가정입니다.
รู้สึกอิจฉาริษยาหึงหวงในเวลาที่ยาโคบมีความรักต่อนาง
가정. 가정은 심정의 훈련을 하는 장소입니다.
เลอาผู้เป็นพี่สาว แต่นางลาเชลเองก็รู้ว่าการกระทำแบบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
부모의 심정, 부부의 심정, 형제 자매의 심정,
และเมื่อ นางได้สารภาพสำนึกเสียใจด้วยความจริงใจต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
그리고 자녀의 심정입니다. 이 사 대 심정권을
เขาก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่ยิ่งใหญ่เช่นโยเซฟเช่นเดียวกัน
훈련하는 곳이 바로 가정입니다. 그렇기 때문에 가정은 이상 천국을 들어가는 데서 가장 중요한 훈련 장소다.
เพราะนั้น การฝึกฝน
그렇게 말씀드릴 수가 있겠습니다.
ระดับความรัก นั้น
자, 그러면 어떻게 우리가
ก็คือ จะเกิดขึ้นได้ก็คือ
심정의 수준, 사랑의 수준을 높일 수 있을까요?
ภายในครอบครัวนั่นเอง
그것은 나의 타락성을 벗고 나의 사랑의 수준을 높이는 일은
เพราะฉะนั้นการ
원수를 사랑하는 일이 가장 지름길이다.
การทำให้
이렇게
ระดับความรักของเราสูงขึ้นนั้น
문총재님은 말씀하셨습니다. 원수를 사랑하지 않으면,
ก็คือการรักศัตรู
그리고 내가 싫어하는 사람이나 싫어하는 일을 찾아가지 않으면
ว่าเรานั้น ไม่ชอบใครหรือว่าไม่ชอบงาน
나의
แบบใด
타락성을 벗을 길이 없다. 이렇게 문총재님은 말씀하셨습니다.
ก็จะไม่มีหนทางที่จะ ขจัดธรรมชาติบาปได้
여러분 야곱 가정 아시죠? 야곱 가정에서도 라헬은 야곱이 자기 언니인 레아를 사랑할 때 시기와 질투를 느꼈습니다.
เช่น ที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วก็คือ
그런데 라헬 자신이 그런 행동이 잘못된 것임을 알고
ในครอบครัวของยา โคบ ที่ ลาเชล
하나님
รู้สึกอิจฉาพี่สาวของเขา
진정으로 회개를 합니다.
แต่ว่าท้ายสุดแล้วเธอก็สำนึกเสียใจ
그렇게 진정으로 회개를 하고 야곱과 하나가 되었을 때
อย่างจริงใจต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
요셉과 같은 훌륭한 아들이 태어나게 됩니다.
นั้นเขาจึงแล้วเธอก็ท้ายสุดเธอก็จึงได้ให้กำเนิดบุตรชายที่ยิ่งใหญ่
이와 같이 원수를 극복하면 놀라운 결과는 뭐냐면
เช่นโยเซฟได้ หากถ้าหาก
내 피가 달라집니다.
เอาชนะเหนือศัตรูได้แล้วสายเลือดก็จะเปลี่ยนไป
타락성의 피에서
ระดับของจิตใจ
하나님의 거룩한 피가 되는 겁니다.
ก็จะสูงขึ้น
그래서 우리가 이 타락성을 극복하면
ดังนั้นในพระคำ ในพระคัมภีร์ก็สอนว่า
피가 달라집니다. 피가 달라지는 것은 다른 말로 얘기하면
จงรักศัตรู ถ้าหากศัตรูบอกให้เราไปห้าลี้
심정의 수준이 높아진다고 하는 것입니다.
ก็ให้ไปสิบลี้
그래서 성경에서도 원수를 사랑하라고 했어요.
ถ้าหากศัตรูขอเสื้อผ้าที่จะ
원수가 옷을 가자고 하면 신발을
ที่ เอ่อขอเสื้อผ้าก็ต้องถอด กระทั่งเสื้อคลุมให้ไปด้วย
가라고 했습니다. 원수가 속옷을 달라고 하면 겉옷까지 벗어주라고 했습니다.
เมื่อเรารักศัตรูธรรมชาติบาปของเราก็จะถูกขจัดออกไป
원수를 사랑할 때 나의 타락성이 없어지고
ระดับ ของสายเลือดก็จะสูงขึ้น
혈통의 수준이 높아진다고 하는 사실. 이거는
เราจะกลายเป็นบุคคลแห่งความรักมากขึ้น
지금까지 누구도 말 못했어요. 이 문총재님께서 하신 말씀 보세요.
ไปตามระดับที่เรา รักศัตรู
원수를 사랑할 때
ดังนั้นหากพระเจ้ามอบหมายงานที่ไม่
타락성이 없어집니다.
ชอบให้กับเรา
원수를 사랑할 때 나의 피가 달라집니다.
ส่งศัตรูมาให้เรา เราต้องคิดว่าเป็นพรของพระเจ้าที่มอบให้เรา
혈통의 수준이 높아집니다. 원수를 사랑하는 정도만큼
เพื่อทำให้เราเติบโต
나는
เช่นนั้นแล้ว
사랑하는 사람이 된다고 하는 것입니다.
สามีที่ปฏิบัติไม่ดีต่อภรรยาราวกับว่า
따라서 하나님이 나에게 싫어하는 일을 주거나
เธอเป็นศัตรูนั้นเ ป็นคนที่น่าสงสาร
원수를 주는 것은 나를 성장시키기 위한
และ ภรรยาที่ปฏิบัติไม่ดีต่อสามีราวกับว่าเขาเป็นศัตรูของเธอนั้น
하나님의 축복이다. 하나님의 사랑이라고
นับว่าเส้นทางแห่งการช่วยให้รอด
생각해야 된다는 말입니다.
นั้นก็ถูกปิดกั้นไป
그런 면에서 남편이 부인을 잘못 다루고 원수같이 생각하면 불쌍한 사람이 되는 것입니다.
ดังนั้นเวลาทำงาน ก็เช่น กัน จงทำงานที่เราไม่ชอบ
또한 부인이 남편을 잘못 다루고 남편을 원수와 같이 여기면 나의 구원의 길은
จนกว่าเราจะรักงานนั้น เส้นทางการรักศัตรูนั้นเป็นเส้นทางที่
영원히
สามารถ
막혀버리게 된다고 하는 것입니다.
ทำให้ระดับความ รักของเราสูงขึ้น
그리고 일을 할 때도 내가 싫어하는 일을 좋아할 때까지 하라고 문총재님께서는 어드바이스를 하십니다.
ได้เร็วที่สุด
원수를 사랑하는 길이 나의 사랑의 수준을 제일 빨리 높일 수 있는 길이라고 하는 것입니다. 다음 내용입니다. 선한
เนื้อหาต่อไป
선의 보양, 본향세계에 가려면 어떻게 해야 하는가?
บ้านเกิดเริ่มแรกแห่งความดีเป็นอย่างไร
여러분이 오십 평생을 살았다고 할 때 그 오십 평생에서
เมื่อ ท่านทั้งหลายบอกว่ามีชีวิตอยู่มา ห้าสิบปีแล้ว
이십오 년 이상을
แล้วอีก ยี่สิบห้า ปีต่อจาก
우주를 위하고
ห้าสิบ ปีนั้น ถ้าหากมีชีวิต
천리하고 천리를 위해서 살았다면
ไปตามกฎธรรมชาติและสัจธรรมแล้วก็จะได้ไปสวรรค์
천국에 갑니다. 그렇게 살았으면
หากดำเนินชีวิตเช่นนั้น
좋은 여기에 가서 머무를 수 있는 경계선을 넘었겠지만
เมื่อไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณที่ดี แม้ว่าจะสามารถข้ามผ่าน
오십 평생을 자기 위주로 생활을 살았다면 섭섭하겠지만
เส้นเขตแดนไปได้ แต่ถ้าใช้แต่ถ้าในช่วงชีวิต ห้า สิบ ปีนั้น
선한 본향의 세계에 가는 것이 아니라
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิต เพื่อตนเอง
악의 본향 지옥으로 갑니다.
มาก มากกว่า แม้ว่า
과거에 자기를 위해서 산 것이 많았거들랑
จะเป็นที่น่าเสียดาย
그 생활을 청산하고 그것을 부정하고 나라를 위하고 세계를 위하고
เขาก็ไม่สามารถไปสู่ โลกบ้านเกิดเริ่มแรกแห่งความดี ได้
하늘 땅을 위하고 하나님을 위해서 사는 여생을 만들기 위해서
แต่ต้องไปยังบ้านเกิดเริ่มแรกแห่ง ความชั่วร้ายแทน
노력해야 합니다.
หากคุณได้ใช้ชีวิตเพื่อ
그런다면 여기서 지옥이 아니라
ตัวเอง มามากกว่ามากมายในอดีต
천상의 이상의 세계로
คุณต้องละทิ้งชีวิตเช่นนั้น
향하할 것입니다.
ปฏิเสธ มัน
사랑하는 친구 여러분,
และพยายามใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อประเทศโลกสวรรค์
여러분의 생애를 놓고 볼 때 여러분은
และพระเจ้า หากเป็นเช่นนั้นแล้วจากนี้เราจะก้าวไปสู่โลกแห่งอุดมคติไม่ใช่
우주를 위하고 천류를 위하고 천리를 위하고 남을 위해서
ไม่ใช่ขุมนรก
살았습니까?
เมื่อพิจารณาดูชีวิตของท่านทั้งหลาย
선의 본향세계에 가려면
คุณได้ใช้ชีวิตเพื่อเอกภพ
참사랑의 실적이 필요하다고 어제 말씀을 드렸지 않습니까?
ธรรมชาติ แล้วก็เพื่อสัจธรรม เพื่อผู้อื่นไหม
자, 다음 음, 내용을 한번 보겠습니다.
หาก ความปรารถนา
그래서 저는
ที่จะไปสู่โลกบ้านเกิดเริ่มแรกแห่งความดีการปฏิบัติความรักที่แท้จริง
매일 아침마다 훈독의 말씀을 생명을 걸고 전합니다.
มีความจำเป็น
그래서 매일 아침 단 한 영혼이라도
ผมจะอ่าน ข้อความต่อไปนี้
말씀을 통해서 은혜로 주님의 문제를 해결해 줄 수 있다면
ดังนั้นผมจะ ทุ่มเท ชีวิต และสืบทอดพระคำฮุนดกเฮ
그 얼마나 놀라운 일인가라고 생각하게 됩니다.
ยามเช้าทุกวัน
그러면
ดังนั้นทุกเช้าการให้พระกรุณา
매일 생활은 늘 주님 생활이 되지 않겠습니까?
และการ
자, 여기 한번 말씀을 보시죠.
สามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้โดยผ่านพระคำ
하루의 승리의 기준을 갖지 못한 사람은
แม้ว่าจะเป็นเพียงทางฝ่ายวิญญาณ
영원한 승리의 기준을 세울 수 없다. 이 말씀 대단히 중요합니다.
ก็ตาม มันเป็นพระพรเพียงใด
잘 들어보시기 바랍니다.
ดังนั้นการดำเนินชีวิตในแต่ละวันก็
영원한 출발은 내가 죽어서 시작되는 것이 아닙니다.
เป็นการดำเนินชีวิตแห่งการให้อยู่เสมอ
영원한 출발은 내가 뜻을 알고 난 순간부터 계속됩니다.
ผู้ที่ไม่มีมาตรฐานสำหรับชัยชนะใน
우리가 생애 모범을 중심 삼고 신앙길을 가는데 금년에 못 가면 내년에 가고
แต่ละวันก็ไม่สามารถสร้างมาตรฐานสำหรับชัยชนะนิรันดร์ ได้ จุดเริ่มต้นอัน
내년에 못 가면 내후년에 가고 이렇게 살아가는데
เริ่ม ต้น อันนิรันดร์นั้นไม่ได้เริ่มต้นตอน
일생을 이런 식으로 살아간다면
ที่เราเสียชีวิต จุดเริ่มต้นอันนิรันดร์
그는 일생 동안 뜻과 더불어 하나 될 수 있는
นั้นดำเนินต่อ ไปจากชั่วขณะที่เรารู้เข้าใจเจตจำนงของพระเจ้า
하루의 생활을 가져보지 못하고 죽을 것입니다.
พวกเราทั้งหลายในเส้นทางชีวิตของเราไม่ควรมีชีวิตแห่งความศรัทธาที่ว่าถ้าปี
만약 그렇게 살았다면 그 사람은 천국에 가지 못합니다.
ไปถ้าผ่าน
아무리
ปีไปไม่ ได้ก็
자기가 살고 있는 그 나라가 좋다 하더라도
ไปปีหน้า
하루의 승리, 승리의 기준을 갖지 못한 사람이 어떻게
ถ้าปีหน้าไม่ ได้ก็ไป อีกปีหนึ่ง หากเราดำเนินชีวิตเช่นนั้น
하늘나라에 갈 수 있겠으며
ในหนึ่งช่วงชีวิตของเรา
일 년의 승리의 기준을 갖지 못한 사람이 어떻게
ของเราก็จะ
영원한 세계에 들어갈 수 있겠습니까?
เข้า ก็จะ
이것이 문제가 아니었습니다.
ก็จะตายไปโดยไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับเจตจำนงได้เลย
우리 문총리님께서는 말씀하시기를 영원한
ถ้าหากมีชีวิตเช่นนั้นบุคคลนั้นก็ไม่สามารถไปสู่สวรรค์ได้
출발은 뜻을 알고 난, 난 후부터 시작된다고 말씀하셨습니다.
แม้ว่าในโลกที่เขาอยู่นั้นจะบอกว่าดีก็ตาม แต่คนที่ไม่มีมาตรฐานสำหรับชัยชนะในหนึ่งวันจะไปสู่สวรรค์
다시 말하면 나의 인생은
ได้อย่างไร
하나님을 자기 자신의 부모로 받아들인
คนที่ไม่มีมาตรฐาน
그 순간부터 시작된다는 겁니다.
สำหรับชัยชนะหนึ่งปี จะไปสู่โลกนิรันดร์ได้อย่างนั้นหรือ
그전에는 내 인생의 의미가 없어요.
คุณพ่อที่ แท้จริงกล่าวว่าจุดเริ่มต้น
내 인생의 의미가 없고
แห่งนิรันดร์นั้นเริ่มต้น
제로이고 마이너스입니다.
หลังจากที่เรารู้ถึงเจตจำนงของพระเจ้า
그래서 뜻을 알기 전에 삶은
หรือกล่าวอีกในหนึ่งได้ว่าชีวิตของฉันเริ่มต้นหลังจากที่ยอมรับว่าพระเจ้าในฐานพระเจ้านั้นเป็นพ่อแม่
아예 무원리권입니다. 무원리권. 원리권에 아예 진입을 하지 못한 겁니다.
ก่อนหน้านั้น
하나님을 알지 못하고 하나님과 관계없는 생활은
เป็นศูนย์ติดลบ ชีวิตก่อนที่จะรู้เกี่ยวกับเจตจำนงของพระเจ้านั้นอยู่ในห้วงที่ไร้หลักการมา
아예 소생지의, 소생지급의 그 원리권에 진입을 못한 거예요.
ก่อน ชีวิตที่ไม่รู้จักและไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
그러니까 나의 인생의 출발은 언제냐 하면
จะไม่สามารถเข้าไปสู่ห้วงแห่งหลักการ ได้
하나님을 나는 언제 받아들였느냐,
ดังนั้นจุดเริ่มต้นของชีวิตนั้นเริ่มต้นจาก วันที่เรายอมรับการดำรงอยู่ของพระเจ้าและยอมรับพระเจ้าเป็นพ่อแม่ของเรา
하나님을 나의 부모로 언제 받아들였느냐, 거기서부터 나의 영생이 시작되는 것입니다. 거기에서부터 나의 인생이 시작되는 것이고 거기서부터 나의 영체의
ดังนั้นเราต้องมีมาตรฐานสำหรับ
성장이 출발하는 것입니다.
ชัยชนะแต่ละวันทุกๆวัน
그래서
เพื่อไปสู่
인생의 시작이라고 하는 것은
สวรรค์ ลอง ดูปฏิทินที่แสดงอยู่ตรง
나이가 몇 살 먹었다, 뭐 육십 대였다, 칠십 대였다가 문제가 아니라 나의 인생의 시작이라는 것은 하나님의 존재를 인정하고 하나님을 나의 부모로 받아들인 날부터 시작된다는 것입니다.
นี้ เมื่อกี้กล่าวไปแล้วว่า ชีวิตของเราจะเริ่มต้น
이게 얼마나 놀라운 말씀입니까?
ก็คือเมื่อ เรารู้ถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้านั้นคือพ่อแม่ของเรา
그리고요, 천국에 가려면 매일매일 하루의 승리의 기준을
ในสวรรค์นั้น
가져야 한다고 하는 겁니다.
มาตร ฐานก็คือจะได้รับชัยชนะจะต้องได้รับชัยชนะในทุกๆวัน
여기 나와 있는 여러분 오른쪽에 달력을 한번 보세요. 우리는 하루하루의 생활을 반성하면서 달력에 체크 표시를 하라, 이렇게 문총재님께서
ถ้าเรามีมาตรฐานสำหรับชัยชนะในแต่ละวันทุกๆวัน
어드바이스 하고 계십니다.
เพื่อไปสู่สวรรค์
나는 과연 오늘 하루를 위해서
ลองดูปฏิทินที่ แสดงอยู่ตรงนี้
남을 위해서 살았는가 하는 것입니다.
เราต้องพิจารณาทบทวนชีวิตเราในแต่ละวัน
위해서 살았으면 둥그렇게 동그라미로 연필을 하고,
และทำเครื่องหมายลงในตาราง วันนี้ ฉันมีชีวิตเพื่อผู้
그렇지 않으면 엑스표를 하라고 하는 것입니다.
อื่นไหม ถ้าฉัน ถ้าใช่ก็ทำเครื่องหมายวงกลม
그래서 자신의 생애가 자신을 위해서 산 것보다도
ถ้าไม่ก็กากบาท เมื่อทำเช่นนั้น
남을 위해서 살았으면
แล้ว ชีวิตของเราถ้าเรามีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
틀림없이 천국에 간다는 것입니다.
มากกว่ามี ชีวิตเพื่อตัวเองแล้วเราก็
그리고 자, 그리고 자신은 자신이 어느 세계에 갈지도
จะได้ ไปสู่สวรรค์แน่นอน นอกจากนี้ตัวเองนั้นรู้ดีว่าตัวเองจะไปสู่โลกเช่นไร
너무너무 잘 안다는 겁니다. 여러분, 인간은 육십 대고 칠십 대면 아, 내가 몇 살까지 더 살겠다, 그런 느낌이 온다는 거예요.
ดังนั้น คือมันจะสามารถรู้ได้ว่าโอ้เรานั้น
그러니까 느낌이 준다는 참 이상하죠.
จะมีชีวิตอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่
그런 느낌을 주고, 저도 이제 나이가 칠십이 다 돼가 보니까
เราจะรู้สึก ในสิ่งนี้ได้
아, 남은 생애가 어떻게 되겠구나 하는 느낌이 오지 않습니까?
ผมนั้น
음,
มีชีวิตเพื่อผู้อื่นหรือว่ามีชีวิตเพื่อตัวเอง
그런 거예요. 그래서 정말
เราสามารถที่จะเช็คได้โดยผ่าน
하루하루의 삶을 잘 지내야 되겠다.
สิ่งนี้
하루의 승리의 기준 갖지 못한 사람은
ดังนั้นผู้ ที่ไม่มีมาตรฐานสำหรับชัยชนะ ในแต่ละวัน
영원한 승리의 기준을 세울 수 없다고 하는 것입니다.
ก็ไม่ สามารถสร้างมาตรฐาน
그러므로
สำหรับชัยชนะนิรันดร์ได้
매일매일 승리하는 일생을 살아야 된다.
ดังนั้นเราต้องมีชัยชนะ
하루하루 승리하게 되면
ในทุกๆวัน
한 주를 승리하고,
เราถึงจะสามารถมีชัยชนะ
한 주를 승리하게 되면 한 달을 승리하고,
ตลอดชีวิต และตราบนิรันดร์ได้
한 달을 승리하는 사람은 일 년을 승리하고, 일 년을 승리하는 사람은 일생을 승리하는 겁니다. 그러니까 매 순간 매 순간을 정말 승리하는 삶을 살아야 된다. 하나님을 모시는 삶을 살아야 된다고 하는 겁니다.
เรานั้นจะต้อง
그래서
ติดตามรับใช้พระเจ้า
저는 저의 소명은
ในทุกๆวัน
뭐냐면
สำหรับผมแล้ว
하나님의 말씀을 전파하는 것이 제일 큰 사명입니다.
ความปรารถนา ของผม ผมนั้น
그래서 아침마다 이렇게
ในทุกๆวัน
말씀을 녹화하거나 아니면 생방송으로 말씀을 전하는
ตอนนี้ก็ได้อัดบันทึกพระคำหรือไม่ก็
그러면 매일마다 전하는 그 말씀이 어떨 때는 생방송, 어떨 때는 녹화되는 방송이지만 한 영혼이라도 그 말씀을 깨닫고
มีการ ให้การพูด ผมคิดว่าโดยผ่านการทำเช่นนี้
눈물을 흘리고 반성을 하고 남편을 더 사랑할 수 있고 아내를 더 사랑할 수 있다고 한다면
โดยผ่านพระคำ ที่ได้ส่งให้ มันสามารถทำให้ แม้เพียงแค่
이거 이상 아름다운 일이 더 있습니까?
ชีวิตเดียวก็ตาม ที่ สามารถที่จะรู้สึกสำนึกเสียใจ
그게 참 귀한 지혜입니다.
สามารถที่จะรู้สึกถึงการเกิดใหม่ได้
그래서 정말 이, 이 방송을 듣고 있는 여러분들
เพราะฉะนั้น
정말 매일매일 수고해 주시는 우리 일본 통역자들,
ทุกๆคนที่ได้รับฟังพระคำเหล่านี้
그리고 태국말 통역자들, 또 이것을 관리해 주시는 우리 호버트 장로님에게
แล้วก็ไม่ว่า จะเป็น คนที่ภาคภาษาไทย
여러분 큰 박수를 보내주시기 바랍니다.
ภาคภาษา ญี่ปุ่น หรือว่าคนที่ดำเนินการอัดบันทึก
이렇게 정말
ทุกๆคนนั้นจุกเอ่อเพียงแค่เล็กน้อย
조금이라도 나는 말씀을 가지고 정말 세계 를 향해서 인류를 향해서
เรานั้นสามารถที่จะ
전파하는 조금 이라도 나는
ส่งพระคำเหล่านี้ไปสู่
조 건을 세운다. 그렇죠?
โลกนี้
사랑의 조건을 세운다.
ไปสู่ทุกๆคนได้ นั่นหมาย ถึงว่าเรานั้นได้มี
심정의 조건을 세운다.
เงื่อนไข
이거 대단히 중요한 거예요. 그 렇잖아요.
ที่ดี ในการช่วยชีวิตคน
한 영혼 한 영 혼을 살리는 것 이상으로
นั่นเรากำลังช่วยชีวิต
아름 다운 일이 어디에 있 습니 까?
ของคน
그러니 까 오늘 우리가 말씀 전하는
เพราะนั้นงาน งานแบบนี้นั้นมันเป็นงานที่ดีมากขนาดไหน
다 말씀을 전한 다. 나는 통역의 통역을 통해서 동참했다.
เหล่านั้น
나는 이 것을 관리하는 데 동 참했다.
เรา
그 러면
โดยผ่านการแปล
벌써 하루 의 시작을
โดยผ่านการ
하루 그 달력에다가 오늘 뭐 오월 뭐
อัดบันทึก โดยผ่านงานเหล่านี้ เรานั้นกำลังที่จะทำให้
삼십 일이면 오월 삼십 일에다 동그라 미 표를 하십시오. 이제 공표를.
ช่วย คน
그래서 이렇게 매일마다 말 씀을 전한다.
ให้ สามารถที่จะ ได้รับการเกิดใหม่ได้
그리고 가정 에서 정말 비록 내가 가정에서 남편을 위 하고
ถ้าเราในทุกๆวันถ้าเราทำเช่นนี้
자식 들을 위 하고 부모 를 위하는
นั่นหมายถึงว่าวันที่เราทำเราก็เช็ค
그것을 공적으로 생 각하십시오.
ในปฏิทินได้
내가 뭐 내 가정만을 위해서 사는데 어떻게 내가 이것을 공표를 할 수 있겠는가? 그런 게 아닙니다.
ถ้าเกิดว่าเรานั้นแม้ว่าเรามีครอบครัว
나의 뭡니 까? 아버지, 어머니는 정말 나는 하늘을 대표해서 모신다. 가정에서 청소 를 하더 라도 소 지를 하더 라도
แม้ว่าในครอบครัวก็ตาม ถ้าเรามีชีวิตเรานั้น
나는 정말 지구를 청소하고
ปฏิบัติรับใช้พ่อแม่ของเรา
하나님을 모실 수, 하나님을 모실 수 있게 된 권세를 갖고 있 다는 마음을 갖고
โดยถือว่าพ่อแม่ของเรานั้นเป็น อยู่ในตำแหน่งของพระเจ้าเป็นเหมือนกับพระเจ้า
청 소를 하 고 닦 는 것입니 다. 그러니 까 나의 마음을 그렇게 공적인 기준에 의해서 살게 되 면
เพราะนั้น ถ้าเรามีหัวใจแห่งมาตรฐานที่เป็นสาธารณะ
그것은 공적인 삶인 것입니다.
เพราะนั้นชีวิตของเราก็จะมีเป็นชีวิตที่เป็นสาธารณะด้วย
그리 고 하루 생활의 공 표가 되 려면 언제나 말씀을 주십시오.
เพราะนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
그리고 단돈 일 원이라도 단돈 천 원이라도 남을 위해서 주십 시오.
ในเรื่องของเงินสาธารณะก็เช่นกัน
단돈 만 원이라도
แม้ว่าเพียงเงินเพียงเล็กน้อยถ้าเงินเหล่านี้มันสามารถที่จะ
정말 뜻을 위해서 주십시오. 나는
ทำและใช้เพื่อเจตจำนงของพระเจ้าได้
나 는 네 팔이라는 나 라를 돕겠 다. 나는 캄보디아라는 나라를 돕겠다. 그렇게 위 하려고 하 는 그런 마음 자세.
เหล่านั้นก็ควรที่จะทำ ถ้าเกิดว่าเงินเพียงเล็กน้อยนี้เราสามารถที่จะช่วยประเทศกัมพูเดีย
그 것 이 그냥 형식이 아니라 처 음엔 형식으로 시 작되죠.
หรือว่าประเทศที่ยากจนได้
처음엔 조 건으 로 시작 되지만 이 작은 조 건이라도
นี่คือเงื่อนไข แม้เป็นเงื่อนไขเล็กน้อยก็ตาม
정 말 세 계 앞에 보탬이 되면 좋겠다.
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ดีในการที่จะช่วยเหลือโลกนี้
인류 앞 에 보 탬이 되면 좋 겠다. 뜻 앞 에 보 탬이 되면 좋겠다. 하늘은요, 얼마만큼 했느냐를 보는 게 아니 에요.
มันจะเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นยอมรับ
그 사람 의 마음을 보 시는
พระเจ้านั้นไม่ได้
그래서 성 경에도
มองที่จำนวนเงิน
성 경에도
หรือว่ามองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่พระเจ้ามองที่หัวใจ
과부 의 동 전 한 닢을 기억하신다 그랬어요. 왜냐하면 과부 가 동 전 한 닢을
หัวใจมาตรฐานหัวใจ ของแต่ละคน
교 회에다 헌금하는 것은
ถ้าเกิดว่า
그것 은 과부가 가지 고 있는 모든 것을 드리는 것과 마찬가지거든요.
คนคนนั้นนั้น
그러니까
มีหัวใจ
뭐 부자와 비교해서 아니면 뭐 비즈니스를 잘하는 사람에 비교해서
ที่ สวยงา มที่อยากที่จะทำเพื่อสาธารณะแม้ว่าเป็นสิ่งเพียงเล็กน้อยก็ตาม
많은 금액을 헌금하는 것이 목표가 아니라 하나님은 그 사람의
พระเจ้าก็จะยอม รับ
정성을 보십니다. 정성.
คนนั้นและพระเจ้าก็ถือว่าสิ่งนั้นเป็นจองส่อง
그래서 정말 하루하루를 살면서 순간순간을 살면서
ที่สวยงาม เพราะฉะนั้น
매일매일이 생활이 승리의 생활.
ใน ทุกๆวันเหล่านั้นจะต้องได้รับชัยชนะ
그러기 위해서는 매일매일이 동그라미 표를 만드는 그런 생을 살아야 되겠다.
เราจะต้องมีชีวิต
그래서 일 년 지나고 보니까
ที่ได้รับชัยชนะในทุกๆวัน
나의 삼분의 이 이상이
ให้เราเหมือนกับที่ถ้าเรา ทำความดี
동그라미 표가
เราก็
영표가 된 나의 인생이다 그러면 아버님 뭐라고 그러셨습니까?
วงกลมในปฏิทิน
틀림없이 천국에 간다고 그러셨습니다. 우리가 뭐 천국에 가기 위해서 그렇게 하는 게 아니라 말씀은 그렇게 하시지만
ถ้าเกิดว่า เหล่านั้น คือมีชีวิตที่ได้รับชัยชนะในทุกๆวัน
그렇게 하기 전이
เราก็สามารถที่จะเข้าสู่
승리의
โลก
기준을 가지고
แห่งสวรรค์ได้
살아라 하는 그런
แต่ยังไงก็ตาม
우리 양종재님의
ไม่ใช่ว่าการที่เราทำแบบนั้นก็เพื่อที่เราจะไปสวรรค์
말씀입니다. 오늘 말씀은 여기에서 마치겠습니다.
แต่ว่า ให้เรานั้นมีหัวใจที่เป็นสาธารณะได้รับชัยชนะในทุกๆวันนั่นเอง
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ